สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน สวัสดีกับช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ขออวยพรกันเลยนะครับว่าให้นะครับขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องในคลิปนี้นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับคิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้นนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับผมขอฝากคำเตือนไว้ก่อนนะครับคำเตือน ให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นะครับตัวเลขทั้งหมดนะครับเป็นเลขมงคลเป็นเลขครูเลขมงคลไม่มีสูตรให้ไม่มีสูตรแจกไม่มีการทำสูตรใดๆทั้งสิ้น นะครับ เป็นเลขมงคลนะครับนำตัวเลขไปใช้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่านก็ว่ากันไปนะครับซึ่งในเมื่อเป็นเลขมงคลนะครับก็นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับย้ำว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe และที่สำคัญนะครับสำคัญมากคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเวลาผมลงคลิปใหม่ๆกับจะได้ไม่ พลาด คลิปใหม่ๆกับทางช่องเรานะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลลาวพัฒนานะครับเลขมงคลลาวพัฒนา ของงวดต่อไปนะครับ คือวันจันทร์นะครับก่อนที่จะไปดูวันจันทร์นะครับเรามาดูผลของวันที่4ที่ได้วิเคราะห์ไว้นะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างเข้าหรือไม่เข้ามีเข้าตัวไหนไม่เข้าตัวไหนนะครับผลก็คือ7นะครับ5 1 9 3 8นะครับเฉียดฉิวมากนะครับดูนี่ดูดีๆนะครับ เรามาตรวจกันจากตัวดับกันก่อนนะครับเลขดับนะครับหลักพันผมให้ดับ0มาเลข1ดับร้อยผมให้ดับ3มาเลข9นะครับดับ10ผมให้ดับ6ครับมาเลข3นะครับดับหน่วยผมให้ดับ3ครับมาเลข8นะครับ ดู3ดิเว้นช่องว่างนะครับดับอยู่เฉยเลยนะครับ ผมถึงประกบผมถึงไม่เอา8 3 3 8เนี่ยนี่นิดเดียวดูดิ เนี่ยผมลืมคิดไปว่า38เนี่ยมันจะไม่ติดถ้างั้นผมเอามาแล้วนะครับถ้างั้นผมประกบให้แล้วเนี่ยเห็นไหมผมประกบหมดเลยนะครับ ทีนี้นะครับตัวเด่นก็จะมี7กับ8ครับมาในส่วนทั้ง7ทั้ง8นะครับเพราะอะไรทำไมถึงบอกทั้ง7ทั้ง8ทำไมไม่เอาผลแค่4ตัวนะครับเพราะบางที่เขาดู6ตัวนะครับผมไม่สามารถที่จะ control ได้นะครับผมไม่ได้บังคับนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขมงคลนะครับมันเป็นเลขศาสตร์ นะครับไม่ใช่เลขคำนวณ นะครับเลขคำนวณคือการนำผล แล้วก็หาสูตรมาคำนวณให้มันตรงกับผลแล้วก็ใช้สูตรนั้นมาคำนวณงวดต่อไปนะครับซึ่งเลขมงคลนะครับมันจะ เกิดขึ้นก่อนนะครับ มันเป็นเซตที่เกิดขึ้นก่อน ไม่จำเป็นต้องว่า ออกตัวนี้แล้วจะออกตัวไหนไม่เกี่ยวนะครับเพราะไม่ใช่เลขสูตรนะครับเป็นเลขมงคลกับทางช่องเราเองนะครับทางช่องผมเองนะครับ มาหมดนะครับ7กับ8นะครับนี่ทั้ง7ทั้ง8นี่ นะครับ มาหมดนะครับมาหมด785ครับ นี่7851มาหมดครับนี่แต่มันอยู่ไม่ถูกที่กับที่ผมประกบนะครับตัวเด่น4ตัวมาหมดเลยนะครับ5 1นี่5 1ไม่ได้ให้3นะครับ <laughs> ให้ทั้งหมด4ตัวนะครับ1 2 3 4มาทุกตัวเลยมันทำไมไม่มาเรียงกันอยู่ตรงนี้เนาะทุกคนนะครับทำไมไม่มาเรียง110หน่วยเนี่ย1,110หน่วยทำไมไม่มาเรียงตรงนี้นะครับแต่75ผมก็ตรงๆนะ เนี่ย75มันตรงสำหรับบางพื้นที่ที่ดูผล6ตัว75นะครับ19ไม่มีนะครับ38นี่แหละตัวดีนี่เสียดายนะครับนิดเดียวนะครับเอาแต่85กับ81มานะครับเนาะก็7ดูนี่ เสียดายนิดเดียวนิดเดียวนะว่ากันไป51ก็ไปอยู่ตรงนี้ซะงั้นฟันหลอนะครับอ่ะมาดูของงวดต่อไปกันนะครับเป็นวันจันทร์นะครับผมเนาะ วันจันทร์นี้วันที่7นะครับ7 กุมภานะครับ65นะครับผมก็จะพิกัดแบบนี้เหมือนเดิมแหละนะครับ ตัวกรันนะเนี่ยตัวกรันนะ วิเคราะห์ ลาวพัฒนานะครับเขียนยังกับ อักขระเลยนะครับสมกับที่เป็นเลขครู ดับนะครับอันนี้ดับ หลักพันนะครับหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับ ทำไมไม่เป็นเหมือนฮานอยเนาะพูดถึงนะครับเลขกำลังฮานอยนี่มาแรงมากนะครับวันที่4นี่เข้ายับเลย3ตัว กระจุยเลยครับ คนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ มาดูดับกันก่อน ดับหลัก พันร้อยสิบหน่วยนะครับ ไม่ต้องสนใจเลขดับก็ได้นะครับ ถ้าไม่ตะขิดกับขวงใจเลขดับเมื่อกี้ก็เสร็จผมแล้ว38นะครับ 7หลักพัน หลักร้อย 9อาจจะมาก็ได้นะครับถ้าใครไม่ชอบเลขดับก็ผ่านในส่วนของเลขดับไป 0หลัก10ดับหลักหน่วย 9ไม่ใช่ออกตรงฟันหลอเหมือนนี่นะเห็นไหม3มาอยู่หลัก10ดูนะครับก็ดับเฮงจัดเลยอ่ะดับ ดูนะครับ ตัวแรกตัวเดียว1นะครับ วันนี้ขอวงเลข1ไว้ก่อน อยู่ในใจเสมอ1นะครับ อีกตัวหนึ่ง8 3ตัวทีนี้1 8 6นะครับอ๋อไม่เห็นเมื่อกี้กล้องไม่ได้นี่ไปนะครับ4ตัว1 8 6 5นะครับ1 8 6 5นะครับ คนที่เข้ามาใหม่นะครับหรือเพิ่งเข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับไม่ต้องบังคับให้ผมเจาะจงว่า อันเดียวเลยตัวเดียวเลยคู่เดียวเลยอันเดียวเลยแบบนี้แบบนี้เลยนะ แบบนี้ให้หน่อย คือ ไม่ เขาเรียกว่าไม่ต้องเค้นนะครับไม่ต้องเค้นเลขแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเลขครูนะครับถ้าไปเค้นแบบนั้นเนี่ยมันมีโอกาสหลุดเยอะนะครับผมก็จะพยายามนะครับ นำเลขครูเนี่ยนะครับมาให้แคบที่สุดเท่าที่มันจะทำได้เท่าที่กำลังมันจะมีนะครับ เข้าใจตามนี้เนาะนะครับเข้าใจตามนี้บางคนก็บอกคู่เดียวชุดเดียวนะครับมันทำไม่ได้นะครับผมบอกได้เลยทำไม่ได้นะครับ มาประกบดูครับ ขออนุญาต1ก่อน อ้าว15 16 18 86 56 58เบาๆ มีเบาๆด้วยนะครับ นะดูสิ นะครับ3ตัวดู1 2 5 1 2 6 1 2 8 7 8 1 5 6 8 1 6 8นี่ ก็อย่างละชุด6ชุดกันไปเลยนะครับอย่างละ6ชุดเนาะก็แบบไหนแล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับก็ตามนี้นะครับตามนี้เด่นที่สุดผมชอบสูตรเป็นเลขครูของผมเองนะผมก็ชอบเลข1นะครับผมระวังจะมาทุกตัวเหมือนงวดนี้นะ นี่ไม่รู้ว่าจะมา4ตัวท้ายหรือว่าสลับฟันหลออย่างนี้นะครับผมอยากให้มา 1,110 หน่วยมากเลยนะครับงวดนี้ก็เกือบแล้วนะครับเกือบ4ตัวนะจะบอกให้นะครับ ก็ลองลุ้นดูนะครับเป็นเลขมงคลเป็นเลขครูนะครับผมไม่สนับสนุนการพนันและไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายนะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับผมเนาะสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนี้นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ